ปาฏิหาริย์แห่งการซาบซึ้งขอบคุณ อี พี สอง ขอบคุณร่างกายและอวัยวะ เราผ่าน อี พี หนึ่ง มาแล้วนะคะ การขอบคุณพ่อแม่และผู้อุปการะ ใครเป็นอย่างไรรู้สึกอย่างไรได้ผลลัพธ์อะไรแบ่งปันบอสด้วยกัน คอมเมนต์บอกบอสด้วยนะ ในวันนี้เป็น อี พี สอง ขอบคุณร่างกายและอวัยวะของเราฮะ การขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจสิ่งใด สิ่งนั้นจะดีมากกว่าสิ่งอื่นนะ จะมีมากกว่าสิ่งอื่น โอเคไหม ฉะนั้นการขอบคุณอวัยวะและร่างกายเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าเขาอยู่กับเราและแข็งแรง และใช้การได้อย่างมีประสิทธิภาพ นี่คือสุดยอดของร่างกายและอวัยวะแล้วนะ อืม และการขอบคุณที่บอสแบ่งปันคือขอบคุณทั้งวันที่คุณรู้สึกตัว โอเคไหม อืม แต่ถ้าคุณบอกไม่มีเวลา บอสเข้าใจ ขอบคุณเช้าชั่วโมง เย็นชั่วโมงก็ได้ หรือถ้ายังไม่มีเวลาอีก อยากลองเช้าสิบนาที เย็นสิบนาที ในช่วงเวลาที่คุณขอบคุณ คุณจะรู้สึกดีขึ้นทันทีในร่างกายของคุณ แต่มันต้องขอบคุณด้วยความซาบซึ้งใจ ความหมายคือปิติสุขร้องไห้น้ำตาย้อย เป็นเรื่องธรรมดา เพราะเราซาบซึ้งกับอวัยวะ ถ้าไม่มีเขาแม้แต่ชิ้นเดียว เราคงจะไม่มีความสุขแน่ๆนะ ใช่ไหม เออ ฉะนั้นวันนี้ขอบคุณซะก่อนเลย ที่ร่างกายของเราและอวัยวะยังอยู่กับเราครบ สามสิบสอง และอวัยวะชิ้นแรกที่บอสจะชวนขอบคุณคือหัวใจฮะ เพราะหัวใจดวงนี้เป็นอวัยวะที่เกิดเป็นอย่างแรกของร่างกายฮะ ขอบคุณเขาที่เขายังเต้นเพื่อเราตั้งแต่เราเกิดจนถึงวันนี้ ถ้าไม่มีเขาก็คงไม่มีเราในวันนี้ฮะ ขอบคุณมากๆ และรักเธอที่สุด ขอบคุณด้วยเนาะ บอกรักเขาด้วยนะ ที่เขายังอยู่กับเรานะ คุณรู้ไหมว่าความอุดมสมบูรณ์ของเราในร่างกายเราอะที่เกิดออกมาจากท้องแม่ครบ สามสิบสอง ประการ นี่มันเยี่ยมมากๆเลยนะ เพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่คลอดออกมาแล้วจะมีอวัยวะครบ สามสิบสอง ทุกทุกคนไม่นะ บางคนเขาก็ไม่ครบ แต่ถ้าวันนี้เรามีครบเราควรจะดูแลอวัยวะของเราให้ดีฮะ ซาบซึ้งขอบคุณเขาให้มาก เห็นคุณค่าอย่างที่สุดที่เขายังอยู่กับเรา และทำงานให้เราอย่างดี ขอบคุณเส้นผมของเรานะ ที่แข็งแรงดกดำเพื่อเราฮะ ขอบคุณตาของเราคู่นี้นะ ที่ทำให้เรามองเห็นคนรักมองเห็นโลกใบนี้ที่สวยงาม คุณลองคิดว่าถ้าคุณไม่มี คุณจะรู้สึกอย่างไร ฉะนั้นวันนี้คุณมีเขา ขอบคุณเขาให้มากที่เขายังดีกับเราอยู่ ทำให้คุณมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการนะ ขอบคุณหูคู่นี้ของเราที่ทำให้เราได้ยินเสียงพ่อแม่และคนที่เรารัก เราถึงจดจำเสียงเหล่านี้ได้ในต่อเมื่อวันนี้พ่อแม่หรือคนที่คุณรักไม่ได้อยู่กับคุณแล้ว ขอบคุณหูนี้นะ รักมากเลยที่เธอทำให้ฉันนะ ได้จดจำเสียงพ่อแม่ของฉัน ขอบคุณจมูกอันนี้นะ จมูกอันนี้ที่แสนดีที่ยังอยู่กับฉันนะ ที่อยู่บนใบหน้าของฉัน ถ้าไม่มีเธอ ต่อให้มีเงินร้อยล้าน ต่อให้มีหน้าตาสวยเพียงใด แต่ไม่มีจมูกก็ไม่เอานะ ขอบคุณที่เธอยังอยู่กับฉันนะ ขอบคุณปากนะ ที่พูดอะไรเป็นเงินเป็นทองพูดอะไรคนก็รักก็หลงก็ชอบ ขอบคุณเธอมากๆ รักเธอที่สุดนะ ขอบคุณฟันที่แข็งแรงวันนี้ที่เรายังบดเคี้ยวอาหารได้นะ ทำให้เรากลืนอาหารคล่องคอฮะ รักฟันมากๆเลย ขอบคุณลิ้นของเรานะ ที่ทานอาหารรู้รสชาติเปรี้ยวหวานมันเค็ม โอ้ย ถ้าทานอาหารไม่รู้รสชาติ มันก็คงไม่โอเคเนาะ ฉะนั้นต้องขอบคุณเขามากๆ ที่วันนี้เขายังอยู่กับเราอย่างดีนะ และทำให้เรารู้รสชาติอาหาร เห็นไหม ยังมีอวัยวะอีกมากมาย คุณก็ขอบคุณไป อันนู้นขอบคุณหนึ่งอย่างสองอย่าง อ่ะขอบคุณไปเรื่อยๆในระหว่างวัน คุณรู้ไหมว่าร่างกายของเราสุดยอดเพียงใด อาหารที่เราทานเข้าไป เนื้อสัตว์ข้าวหรือแม้แต่ผลไม้ เขาสามารถบดย่อยแยกส่วนให้เราภายในสามชั่วโมง ส่วนหนึ่งคือพลังงาน อ่า ส่วนหนึ่งไปเป็นพลังงาน ส่วนหนึ่งไปเป็นไขมัน ส่วนหนึ่งไปเป็นเนื้อหนังมังสา ส่วนหนึ่งไปเป็นเซลล์ต่างๆ เห็นไหม ร่างกายเรานี่เก่งและสุดยอดร่างร่างกายมากๆนะ อืม แล้วในกิจวัตรประจำวันวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเดิน ไม่คุณจะล้างชาม ไม่ว่าคุณจะซักผ้า ไม่ว่าคุณจะกวาดมา คุณสามารถขอบคุณอวัยวะได้ทุกทุกส่วนเลย ถ้าเดินก็ขอบคุณขา ขอบคุณเท้าของคุณ ล้างจานก็ขอบคุณมือ ขอบคุณแขน ขอบคุณข้อศอกของคุณ ขอบคุณสายตาของคุณ เออ ที่ยังมองเห็นชามล้างยังมีความสุขมากๆเลย เห็นชามสะอาดสะอาด ฉะนั้นไม่ว่ากิจกรรมอะไรในแต่ละวัน หรือกิจกรรมอะไรในวันนี้ คุณสามารถขอบคุณอวัยวะของคุณได้ทั้งหมดนะ ทำไปเรื่อยๆต่อเนื่องไปขอบคุณอย่างนั้นขอบคุณชิ้นนี้ขอบคุณชิ้นนั้นมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆฉะนั้นแล้ววันนี้บอสอยากแบ่งปันนะบอสเองได้ทำแล้วในการขอบคุณร่างกายและอวัยวะสิ่งที่บอสได้คือความกระฉับกระเฉงสมองนะที่สปืดสปานรู้สึกจดจำอะไรได้รู้สึกขยับตัวแล้วโอเคมากๆหรือแม้กระทั่งร่างกายบางอย่างนะที่มันเจ็บอยู่มันดีขึ้นทันทีเนาะในการขอบคุณในวันนั้นรวมทั้งข่าวดีนะที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ใช่ข่าวดีที่เกี่ยวกับอวัยวะนะแต่มันเป็นข่าวดีที่เกิดขึ้นเพราะคุณซาบซึ้งขอบคุณคุณจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามาสู่ชีวิตคุณไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งเออหรือหลายเรื่องในวันเดียวถ้าคุณซาบซึ้งขอบคุณมากคุณก็จะได้เร็วอืมการซาบซึ้งขอบคุณอย่างที่บอสบอกปิติสุขอาจจะมีน้ำตาซึมน้ำตาร้องไห้เพราะขาดชิ้นใดชิ้นหนึ่งในร่างกายไปไม่ได้ขอบคุณเขาแล้วมันซาบซึ้งใจมันเป็นเรื่องธรรมดาเพราะสิ่งนี้แหละจึงจะทำให้คุณดึงดูดเรื่องราวดีๆมาได้และหลังจากที่คุณได้ทำในวันนี้จนเข้านอนคุณจดนะว่าสิ่งใดที่มันเกิดกับร่างกายคุณที่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นหรือที่คุณได้ข่าวดีอะไรบ้างการจดมันจะทำให้คุณจำและมันจะเกิดกับคุณซ้ำแล้วซ้ำอีกบอสอยากบอกทุกคนว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้ลงมือทำเวิร์กช็อปนี้ดูฮะเพราะคุณสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวคุณเองถ้าคุณทำคุณก็จะรู้ว่าสิ่งที่บอสพูดจริงหรือไม่จริงขอบคุณทุกคนที่ชมช่องสถานีแห่งความสุขเพราะความสุขมันง่ายฮะ